ในวันนี้มีโอกาสนำธรรมะมาฝากกัลยาณมิตรกันค่ะ เป็นความสำคัญในการปฏิบัติ คือว่าเราจะต้องรู้สภาวะธรรมที่กำลังปรากฏเป็นปัจจุบันเท่านั้น ไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงมาแล้ว หรือคิดถึงในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งที่ล่วงมาแล้วเป็นความจำ คือสัญญาจำในเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาแล้วบ้าง หรือสังขารความคิดปรุงแต่งเรื่องราวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงบ้าง ส่วนสภาวะความจริงคือการรู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบัน บุคคลใดก็ตามยังจมอยู่กับความจำ จิตของบุคคลนั้นส่วนมากก็จะไปโหยหาคร่ำครวญถึงเรื่องราวในอดีต บุคคลใดจมอยู่ในความคิด จิตของบุคคลนั้นส่วนมากก็จะไปวิตกกังวลในเรื่องที่ยังมาไม่ถึงบ้าง ส่วนบุคคลใดอยู่กับความจริง บุคคลนั้นก็จะเห็นความจริง จิตจะอยู่กับปัจจุบัน ทั้งนี้พระพุทธศาสนาจึงเน้นการทำประโยชน์ในปัจจุบันเป็นสำคัญค่ะ ดังพระศาสดาทรงแสดงไว้ในภัทเทกรัตตสูตรข้อความว่า บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบัน ไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียร ไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ เพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ เราไม่หลงผูกพันอยู่กับสิ่งใดอยู่กับสิ่งหนึ่ง ไม่หลงปฏิเสธสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็อยู่ด้วยความเป็นกลาง สะสมให้มากพอด้วยกำลังของสติ สัมปชัญญะ สมาธิ และด้วยปัญญา อย่างรู้เท่าทันความจริงในปัจจุบันว่า ความสุข ความทุกข์ ความดี ความชั่ว อะไรอะไรก็ชั่วคราว แม้กระทั่งร่างกายนี้ก็เป็นของชั่วคราว ร่างกายที่หายใจออกอยู่ก็ชั่วคราว เกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่ แล้วดับไป ร่างกายที่หายใจเข้าอยู่นี้ก็ชั่วคราว เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป การภาวนาจึงไม่ได้มุ่งที่ความสุข ความสงบ แต่มุ่งให้เห็นความจริง ความไม่เที่ยง ความเกิดความดับของกายของใจ ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้มีประโยชน์ ก็นำไปบอกต่อได้เลยค่ะ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอครั้งต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ